สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต้นรักนะคะ ในรายการ Self Development Tip ค่ะ รายการที่จะมาแชร์เทคนิคมุมมองเรื่องราวต่างๆ ในการพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะ ต้นเชื่อว่าใครหลายคนเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าสถานการณ์ที่เป็นปัญหาวิกฤตต่างๆ เนี่ย เรามักจะเอาวิธีการแก้ปัญหาที่เรียกว่าการคิดบวกนะคะ หรือว่า positive thinking เนี่ย มาใช้ในการปรับมุมมองปรับความคิดของเราใหม่นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ นี้ไปได้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันข้อดีของ positive thinking เนี่ยมันก็มีอีกด้านนึงค่ะ ด้านที่ทำให้เราเนี่ยกลายเป็น toxic positive นะคะ หรือว่าการคิดบวกที่มันเป็นพิษนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยต้นก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับ toxic positive กันค่ะ ว่ามันคืออะไร แล้วการคิดบวกที่เป็นพิษเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับเราบ้างนะคะ positive thinking หรือว่าการคิดบวกเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เวลาที่เราเจอปัญหาหนักๆโดยการปรับมุมมองความคิดนะคะ อย่างที่บอกไปเพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ทำให้เราเนี่ยเครียดน้อยลง วิตกกังวลน้อยลงแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ไอการที่บอกให้ตัวเองเครียดน้อยลง หรือว่าวิตกกังวลน้อยลงเนี่ยบางทีมันก็จะส่งผลลบนะคะ ซึ่งมันนำไปสู่การมี Toxic Positive นั่นเองค่ะ Toxic Positive นะคะ หรือว่าการคิดเชิงบวกที่เป็นพิษเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยพยายามจะคิดบวกมากจนเกินไปค่ะคือจากที่ต้องไปหา research มานะคะ ว่าคนส่วนใหญ่สมัยนี้เนี่ยมักจะมีความสุขที่เรียกว่าเป็นความสุขแบบสูตรสำเร็จค่ะ ก็คือเวลาที่เราเจอเรื่องไม่ดีต่างๆมาเนี่ยก็มักจะไปหา quote how to ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะ เช่น quote ที่ให้แรงบันดาลใจ how to ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยการคิดแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนไปกัดกร่อนจิตใจของเราเนี่ยโดยไม่รู้ตัวนะคะ เหมือนเราเอาความทุกข์ของเราไปซุกไว้ข้างใต้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็เลยกลายเป็นส่งผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับเรา ทำให้เรากลายเป็นคนที่อาจจะเก็บกดกับความรู้สึกนั้นไม่ซื่อตรงกับตัวเอง จากที่ไม่เครียดก็อาจจะเครียดมากกว่าเดิม สุขภาพก็อาจจะแย่ลงไปมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาลองดูกันว่ามันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจจะกำลังเป็นคนที่มี Toxic Positive หรือความคิดเชิงบวกที่เป็นพิษนะคะความจริงมันมีหลายสัญญาณด้วยกันนะคะ แต่ว่าต้นขอยกมาแค่สามสัญญาณใหญ่ๆที่เราน่าจะเห็นกันได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ข้อแรกก็คือว่าเราเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่อาจจะกำลังปิดบังความรู้สึกตัวเอง และไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ อันนี้เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยแหละ เราลองคิดดูก่อนว่าเราไม่เป็นไรจริงๆ หรือเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าฉันไม่เป็นไรคือฉันโอเคมากอะไรแบบนี้เนาะ สัญญาณถัดมาค่ะก็คือเรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เรารู้สึกอันนี้เหมือนคำอาจจะซับซ้อนแต่ความจริงก็ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือถ้าความจริงแล้วเนี่ยเวลาเราไม่ได้รู้สึกกับสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนโกรธตัวเองอะแบบความจริงแล้วฉันแบบเครียดฉันอยากจะร้องไห้มากเลยทำไมฉันถึงพูดออกไปแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มันก็แปลว่าเราอาจจะกำลังมี toxic positive อยู่ก็ได้นะคะ ก็คือเราอาจจะพยายามคิดบวกหรือพยายามที่อยากจะผ่านมันไปให้ได้มากจนเกินไปนะคะ สัญญาณที่สามนะคะเป็นสัญญาณที่เราอาจจะสังเกตได้จากการคุยกับคนอื่น เวลาเรา มีเพื่อนมาปรึกษาปัญหาต่างๆนะคะ เราลองสังเกตตัวเองดูว่าเราพยายามยัดเยียดความคิดของเรามากจนเกินไปหรือเปล่า เราลืมที่จะฟังความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของเพื่อนที่มาเล่าให้เราฟังเนี่ยเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่มี toxic positive เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังปัญหาตรงหน้าของเพื่อนนะคะ เราก็เผลอยัดความคิดบวกของเราเนี่ยแหละใส่ให้เพื่อนไปเยอะๆหรือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วเพื่อนอาจจะแค่ต้องการคนรับฟังหรือเปล่า หรือบอกว่าเอ้ยมันต้องแก้ปัญหายังไงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสามสัญญาณหลักๆเนาะที่เราอยากให้ได้ลองเช็คกันดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มี toxic positive หรือเปล่านะคะ สรุปแล้วนะคะ การคิดบวกหรือว่าการมี positive thinking เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกัน การที่เราซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ อ่อนแอบ้างก็ได้นะคะ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะต้องผ่านพ้นไปด้วยใบหน้าที่เป็นแบบรอยยิ้มตลอดเวลานะคะ ลองไปรีเช็คตัวเองกันดูค่ะ ฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trend นะคะ ได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ เราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทาง Future Trend ค่ะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ